สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยครับณัฐพลจุลสอนที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลสาย3 by ผู้จัดการซันนี่ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูรถที่ผมแต่งให้ลูกค้านะครับผมว่าจะเป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไปชมกันได้เลยครับผม ด้านหน้าคุณผู้ชมเลยฮะ คันนี้นะครับผมจะเป็นกระบะ Ford Ranger นะครับผมเป็นตัวสปอร์ต 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้จะเป็นสีขาวนะครับผมที่ลูกค้าได้เลือกนะครับก็ชุดแต่งนะครับที่เราใส่ให้กับคุณลูกค้านะครับผมว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากด้านบนก่อนเลยครับตัวนี้นะครับจะเป็นการติดอะคริลิกนะครับผมอักษรนะครับ Ranger นะครับผม บนฝากระโปรงนะครับผมให้ดูสวยขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีกระจังหน้านะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้านะครับพร้อมกับไฟนะครับสีขาวนะครับ3จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้เลยลูกค้า request มาครับอยากจะติดนะครับที่เป็นรูป Mustang นะครับผมโครเมียมนะครับที่ติดตรงกระจังนะฮะเราก็สามารถทำได้นะครับผมไม่มีอะไรที่เราแต่งให้ลูกค้าไม่ได้นะครับผมทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็ชุดแต่งด้านล่างครับเราจะเลือกเป็นตัวชุดแต่งกันชนของออปชั่นนะครับที่เพิ่มความดุดันให้กับรถคันนี้นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับจะมีไฟตัดหมอกมาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็จะมีหูลากนะครับมาให้กับคุณลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับที่ตัดด้วยสีแดงนั่นเองนะครับผม ไปชมด้านข้างกันต่อฮะ ด้านข้างนะครับผมก็จะมีนะครับตัดด้วยอักษรสีแดงนะครับผมที่เป็นออปชั่นนะครับ ไปชมกันครับผม เราจะใส่ชุดครอบไฟหน้าให้กับคุณลูกค้านะครับแล้วก็คิ้วล้อตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับจะมีคิ้วล้อ6นิ้วแบบมีหมุดหรือจะเอาแบบเรียบก็ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้แบบเรียบนะครับ6นิ้วนั่นเอง มาชมกันครับชุดล้อแม็กยางนะครับผมนะครับช่วงล่างคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับตัวนี้นะครับผมล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กมาเวลนะครับผมสีดำนะครับจับคู่กับยางเบอร์33นะครับคูณ 12.5 นะครับขอบ 20 ต้องบอกว่าเต็มซุ้มที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ปีกนกนะครับที่เป็นของนายโย่งนะครับตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับลูกค้าเลือกสีได้นะครับแล้วก็ยกให้กับคุณลูกค้านะครับยกหน้าให้3นิ้วเลยนะครับจัดทรงได้แบบลงตัวมากๆนะครับผมเต็มซุ้มพอดีนะครับผม ด้านข้างครับลายสติกเกอร์อันนี้นะครับก็ ลูกค้านะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับผมก็ลูกค้า request มาอยากได้ ตัว ตาเครื่องดื่มของคุณลูกค้านะครับแล้วก็มี drinking water นะครับผมแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ลายสติกเกอร์ก็ออกแบบได้เลยนะครับผม ด้านบนครับก็มีติดราวหลังคาเพิ่มเติมนะครับผมใส่คิ้วกันสาดนะครับผม แล้วก็ตรงด้านล่างนี้ครับจะเป็นบันไดนะครับของ TWI นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นบันไดสวยงามมากๆตัดด้วยเหล็กสีแดงนะครับผมพอเรากดปลดรถหนึ่งครั้งนะครับจะมีไฟขึ้นมาให้ตรงบันไดข้างด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับผม ไปชมด้านข้างกันต่อครับ คันนี้นะครับก็จะมีชุดครอบรอบคันนะครับครอบมือครอบเบ้ารองมือนะครับครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ด้านท้ายก็จะมีสติกเกอร์ Raptor นะครับผมติดขึ้นมาให้นะครับล้อแม็กก็เป็นไซส์เดียวกันนะครับ แล้วก็คิ้วล้อนะครับ ส่วนด้านบนครับ อันนี้ลูกค้าก็ request มาครับ อยากจะได้นะครับที่เป็นตะแกรงนะครับผมมากับตัว roll bar ด้วยนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อของ Outlander นะครับผมจับคู่กับตะแกรงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถวางของได้นะครับผมใส่ของได้เยอะขึ้นด้วยนะครับผม สวยงามนะครับ ไปชมกันครับ จริงๆต้องบอกว่าคันนี้ก็เป็นชุดแต่งเหล็กนะครับ รอบคันเลยนะครับผมส่วนด้านท้ายนะครับ เราก็เลือกใส่กันชนของ TWI เหมือนกันครับ เป็นตัวที่มีห่วงแดง แล้วก็เวลาถอยหลังเนี่ยจะมีขึ้นไฟนะครับผมเป็นไฟ LED มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับผม ลองเปิดดูฮะ ก็ตัวสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ครับจะได้ในเรื่องของตัวฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ มาจากในรุ่นรถคันนี้เลยนะครับผมเหมือน Wildtrak เลยนะครับผมใส่กระบะ liner เรียบร้อยนะครับผมนะฮะดูกว้างขึ้นนะครับผม นะครับมือเดียวนะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับ สัญลักษณ์สปอร์ตมาให้นะครับ ครอบไฟท้ายนะครับผมมีมาให้ครบเลยนะครับ โดยรวมนะครับ ต้องบอกว่าจัดทรงได้สวยงามมากๆนะครับ ลงตัวนะครับ แล้วก็ล้อนะครับผมชุดนี้บอกว่าทำให้รถดูสูงขึ้นนะครับ ดูการขับขี่วิสัยทัศน์ที่ดีขึ้นด้วยนะครับผมก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าที่ request มาอยากจะแต่งสวยๆแบบนี้นะครับผมก็คันนี้นะครับเป็น ตัว Ranger นะครับผม สปอร์ตนะครับผม 4 ประตูเกียร์ออโต้สีขาวราคาอยู่ที่ 974,000 บาทนั่นเองนะครับผมหากลูกค้าสนใจนะครับ Ford ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือ Everest นะครับสามารถทักเข้ามา inbox นะครับหรือเข้ามาดูคลิปดูการตกแต่งของทางเพจของผมได้นะครับผมก็จะทิ้งเบอร์และเพจไว้ให้กับคุณลูกค้านะครับผมวันนี้นะครับผมก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ไปส่งเจ้ารถคันนี้ ให้กับคุณลูกค้านะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมแล้วพบกับผมคลิปหน้าครับว่าจะมารีวิวรถอะไรรุ่นอะไรนะครับผมเตรียมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ